สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผมผู้ที่ติดตามรับชมช่องรถไถมือสองร้านไอแท็กเตอร์อยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้ครับทางร้านเราก็มีสินค้าเข้าใหม่เพิ่มเติมนะครับผมมานำเสนอครับ ตัวนี้ครับผมจะเป็นรถเข้าร่องอ้อยนะครับผมเป็นรถเข้าร่องอ้อย นะครับสำหรับท่านใดที่ทำเกษตรกรเกี่ยวกับอ้อยนะครับผมรถที่เข้าร่องอ้อยนะครับผม วันนี้เราก็ มีเข้ามาแนะนำครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็นไอ รถไถขนาด ยี่สิบหก แรงนะครับผมเข้าร่องอ้อยนะครับผม ก็สภาพสวยครับผมสภาพสวยนะครับผมตัวนี้ อ่ายันมาเป็นคนนำเข้ามาขายนะครับผมรถรุ่นนี้ครับผมจะเป็นยันมานำเข้ามาขายนะครับ ยันอ่าศูนย์ยันมาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมตัวนี้นะครับผม สภาพสวยนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะครับผมเป็นเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection นะครับผมขนาด ยี่สิบหก แรงม้านะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อโฟร์วินนะครับผม มีโครงกันอ้อยให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้รถก็สภาพสวยมากครับผมตัวนี้สภาพสวยมาก ชั่วโมงการทำงานน้อยนะครับผมตัวนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่สามร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผมแทบใหม่เลยครับคันนี้ครับ ภายในห้องผู้โดยสารนะครับผมประมาณนี้ครับ รถสภาพแห้งนะครับผมตัวนี้เดิมเดิมเดิมโรงงานนะครับผมชั่วโมงการทำงานนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไมค์ดิจิตอลนะครับผมไมค์ดิจิตอล ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมง นะครับสภาพก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ยางดีสี่เส้นขับเคลื่อนสี่ล้อโฟร์วินนะครับผม ภายในห้องเครื่องนะครับผมเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับผม ยกฝากระโปรง สภาพเครื่องยนต์เดี๋ยวดูภายในห้องเครื่องนะครับผม ครับตัวนี้ก็สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเครื่องยนต์แห้งสวยนะครับผม จุด mark จุด จุด mark จุดช็อคยังอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้ครับผม เป็นรถขนาดเล็กนะครับผมเข้าร่องอ้อยนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีผานพรวนให้หนึ่งตัวนะครับจะมีผานพรวนให้หนึ่งตัวนะครับ ครับราคาไม่แพงครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพัน บาทนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับรถเข้าร่องอ้อยนะผม อ่าฉายาเขาก็คือโซลิฟนะครับผมตัวนี้โซลิฟนะครับ รถไถเข้าร่องอ้อยโซลิฟยี่สิบหกแรงนะครับผมตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบ Direct Injection นะครับผม เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับผมเครื่อง Direct นะครับผม เป็นระบบเกียร์กลางเกียร์กระปุกนะครับตัวนี้ครับ เป็นระบบเกียร์กลางเกียร์กระปุกนะครับ ขับเคลื่อนโดยสี่ล้อโฟวินนะครับผมสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับท่านใดที่จะเอาไปใช้ในงานในร่องอ้อยนะครับผมสภาพนี้ก็ เจ๋วนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผมไว้สตาร์ท ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับว่าตัวนี้เครื่องนิ่มขนาดไหนนะครับผมตัวนี้เครื่องเกียร์นี่ก็การันตีนะครับผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสภาพภายนอกภายใน รถแทบไม่ได้ใช้นะครับผมสามร้อยห้าสิบสี่ชั่วโมงนะครับผม นิ่มมากครับตัวนี้ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเราจะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจจริงนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้ครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์ศูนย์แปดสองนะครับผมแปดเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองครับ ศูนย์แปดสอง แปดเจ็ดสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองครับผม ตัวนี้ครับก็เบาะก็จะเป็นเบาะแบบเบาะสปริงนะครับผมเด้งได้นะครับผมระบบฟืนไฟออกครบนะครับผมตัวนี้ระบบไฟเลี้ยวไฟตาไฟผ่าหมากครับ แต่ดังนะครับผมตัวนี้ ฝาโปร่งลงไหน ระบบฟืนไฟออกครบหมดนะครับตัวนี้ครับ ไฟตาสวยๆครับ ไฟตาสวยๆเลยนะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม จะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามดูครับผมศูนย์แปดสอง แปดเจ็ดสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองครับ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปการทำงานดูครับผม เดี๋ยวเรามารับชมคลิปการทำงานดูขับเคลื่อนดูครับผมว่าแรงไหม เครื่องเกียร์นิ่มไหมครับผมมารับชมเลยครับ ตัวนี้ก็เครื่องเกียร์ครับการันตีได้เลยครับเครื่องเกียร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสภาพสวยนะครับผมสภาพดีมากนะครับผม สีเดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้สีเดิมโรงงานนะครับผม หัวน็อตยังเงาวับอยู่นะครับผมนี่ครับหัวน็อตยังเงาวับอยู่เลยนะครับระบบไฟออกครบ ระบบโฟวินนะครับผมแห้งนะครับผมไม่มีรั่วซึมนะครับผมไม่มีรั่วซึม ครับ ระบบเกียร์ระบบโฟวินทำงานได้ปกตินะครับผมราคาก็ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกนะครับผมอุปกรณ์สองชิ้นครับมีดันดินนะอ่าขอไปครับอุปกรณ์หนึ่งชิ้นครับมีผาหลังนะครับผม ผาหลังพร้อมโครงกันอ้อยนะครับผมเข้าร่องอ้อยนะครับผมสำหรับท่านใดจะเอาไปติดโรตารี่ เข้าร่องอ้อยก็สะดวกสบายครับคันนี้ครับผมราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับรถสวยๆครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะผมช่องทางรถไถมือสองร้านไอแท็กเตอร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ